วัวฝูงหนึ่งคนเลี้ยงปล่อยให้กินหญ้า กลางทุ่งนามองเห็นเป็นฝูงใหญ่ วัวหนึ่งปัญญาดีคิดในใจ หากินในฝูงนั้นไม่ได้การ
โดนแย่งกินหญ้าอ่อนหมดเลย
ไม่ค่อยได้หญ้าดีจึงมีจิต เกิดความคิดจากฝูงหาอาหาร เข้าชายป่าตัวเดียวจึงพบพาน
แถวนี้หญ้าอ่อนเยอะเลย ไม่มีใครแย่งด้วย
ราชสีห์อาจหาญรีเข้ามา ตามสาบวัวเข้าใกล้ได้แลเห็น
อาจารย์สิงโต
วัวเขม้นเพียงหมายได้กินหญ้า กระโจนเข้าตบกัดดิ้นสิ้นชีวา แล้วคาบพาเข้าถ้ำเชิงเขาชัน ครั้นตกบ่ายคนเลี้ยงก็เดินออก จะต้อนวัวเข้าคอกเหมือนหมายมั่น นับวัวในฝูงดูไม่ครบครัน กระด้นด้านตามวัวตัวหายไป
เอ๊ะ วัวเราหายไปไหนตัวหนึ่งนะ
จนอ่อนเหนื่อยเมื่อยล้าไม่พบพาน ก็บนบานเจ้าป่าเป็นการใหญ่ ถ้าพบวัวจะแก้บนโดยฉับไว หมูเป็ดไก่จะถวายให้เป็นพลี
เจ้าป่าเจ้าเขาช่วยลูกช้างหาวัวให้เจอด้วยเถอะ
พอบนแล้วเดินเข้าไปพบถ้ำที่ขย้ำกินวัวของราชสีห์ชะโงกเห็นตกใจกลัวทวี เอ่ยว่าจี
แม้รอดชีวิตไป
เฮ้ย
จะถวายวัวให้แก่เจ้าป่า ดั่งวาจาเพิ่มอีกเป็นตัวใหม่
เจ้าป่าเจ้าถ้ำโปรดช่วยลูกช้างให้รอดชีวิตด้วยเถิด
นิทานนี้ตรงกับภาษิตไทย ที่มีไว้เตือนใจมานานปี ว่า
เสียน้อยเสียยากมากเสียง่าย
เมื่อเสียหายเล็กน้อยจงเลี่ยงหนี ไม่ร่ำไรวุ่นวายให้มากมี จะซ้ำเติมเสียที่มากต